ก็หลังจากกิจกรรมสร้างห้องแจกเพชรเล่นไปเสร็จนะครับ เราก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะครับ เป็นทางด้านของน้องกูเก่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแชทกันเลยเนาะ นี่นะครับผมน้องกูเก่งนะครับ ชื่อน้องเขาคือชื่อน้องอ๋อนะครับผม เขาก็ได้ส่งหลักฐานมาให้ลุงเนาะทำตามกติกาเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ น้องกูเก่ง S S A กูเก่งนะครับสกากูเก่งเนาะ นี่หลักฐานนะครับผมอันดับ1นะครับ5คิวนะครับผม แล้วก็ไปดูหลักฐานอีกอันนึงนั่นก็คือติดตามลุงใน YouTube นี่นะครับกดติดตามแล้วที่รักจ๋าชาแนลนะครับผมแล้วก็ติดตามลุงใน TikTok นะครับผมก็นี่เลย เรียบร้อยนะครับผมเสร็จแล้วลุงก็บอกยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวลุงจะเติมให้นะลุงก็ได้ทักไปหาทางด้านของร้านประจำของลุงนะครับผม นี่เติมเพชรให้ FC หน่อยครับเนาะร้านเขาก็จะส่งโปรโมชั่นการเติมเพชรมานะครับตอนนี้อยู่ในราคานี้นะ ตามนี้เลยนะครับใครสนใจก็ไปเติมได้นะครับ เพชรเข้าไวมากนะครับร้านนี้นะบริการดีนะครับผม นี่ลุงก็ได้ทำการโอนไปให้ทางร้านค้าเนาะ แล้วก็เพชรก็เข้าเรียบร้อยนะครับผมไวมากแล้วก็ ทักไปบอกน้องเขานะครับ นี่ น้องเขาก็บอกเข้าแล้วครับลุงขอบคุณมากนี่นะครับน้องเขาก็ส่งหลักฐานมาให้ลุงน่ารักมากเลยนะครับนิสัยดีด้วยน้องคนเนี้ย นี่นะเรียบร้อยยินดีด้วยนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับติดตามลุงไว้นะเดี๋ยวลุงก็จะแจ้งไว้เรื่อยๆนะครับถ้ามีผู้สนับสนุนเข้าเมื่อไหร่ลุงก็จะจัดให้น้องๆเรื่อยๆเลยนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับน้องอ๋อด้วยนะครับแล้วยังไงก็มาเล่นด้วยกันใหม่นะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่กดติดตามลุงทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผม โอเคนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ